ถ้าคุณเชื่อในเรื่องขององค์เทพนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานลี้ลับบางอย่างที่คุณไม่สามารถหาคำตอบได้ บางครั้งนะคะ คุณก็ไปมูนะคะ หรือว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ช่วยนะคะนำทางชี้แนะในสิ่งที่คุณอยากรู้และคุณต้องการ บางครั้งคุณใช้ในเรื่องของไพ่นะคะ ในการที่จะสื่อสารกับพลังที่คุณมองไม่เห็นเพื่อที่จะขอคำตอบและคำชี้แนะในชีวิตของคุณ ดังนั้นคุณต้องรู้ในเรื่องของสิ่งที่เป็นภาษาที่จักรวาลหรือ Angel หรือองค์เทพ Guardian ของคุณติดต่อกับคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกเรียกว่าเป็น Source Energy นะคะ หรือพลังงานบริสุทธิ์หรือ Higher Self ก็ตามนะคะ สิ่งเหล่านั้นค่ะ เวลาที่เขาสื่อสารกับคุณ เขาเองก็ต้องการที่จะชี้แนะและบอกคุณเช่นกันค่ะ เขาจะสื่อสารกับคุณผ่าน Vibration หรือคลื่นพลังงาน และถูกแปลงสารเป็นตัวเลขค่ะ ตัวเลข Angel Number นะคะ หรือหมายเลขนางฟ้าจะเป็นตัวเลขที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพติดต่อกับคุณ ซึ่งคุณจะต้องรักษาระดับพลังงานและ Energy ของคุณให้อยู่ในพลังงานบวกค่ะ คุณจะสามารถที่จะเห็นตัวเลขเหล่านี้ได้ ซึ่งการเห็นตัวเลขจะต้องเป็นการเห็นในชีวิตประจำวันโดยบังเอิญนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้คุณนนนี่จะมาบอกคุณในหัวข้อนะคะ ของตัวเลขนางฟ้าหมายเลข สี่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  ค่ะ การที่คุณเห็นเลขสี่นะคะ ติดกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สาม ครั้งหรือ สี่ ครั้งนะคะ ก็คือเห็นเป็นเลขเบิ้ลเรียงกัน สาม ตัวหรือ สี่ ตัวนะคะ เห็นเป็น สี่สี่สี่ หรือ สี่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  ในชีวิตประจำวันติดกัน สาม ครั้งขึ้นไป ตัวเลขนี้กำลังบอกคุณว่า นางฟ้าของคุณนะคะ หรือเทวาของคุณค่ะ เขานะคะอยู่ที่ตรงนั้นและกำลังโปรเทคคุณค่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ มีความสำคัญและคุณต้องการจะรู้ว่ามันประสบความสำเร็จหรือไม่ ให้คุณใส่พลังงานโฟกัสไปที่สิ่งนั้นเลยค่ะ เขาอยู่รอบๆตัวคุณเพื่อที่จะช่วยโปรเทคคุณ ปกป้องคุณและผลักดันให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จค่ะ ตัวเลขนี้นะคะ เป็นตัวเลขของเทพเทวาหรือ Angel ชั้นสูงนะคะ หรือถ้าเกิดในบ้านเราเนี่ย องค์เทพนะคะที่อยู่ในรหัสตัวเลข สี่สี่สี่ เหล่านี้นะคะ เป็นระดับองค์เทพอย่างเช่นท่านท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นในเลเวลนี้เลยนะคะ ก็คือเลเวลขององค์เทพชั้นสูงค่ะ ดังนั้นนะคะ ตัวเลขที่เป็นตัวเลข สี่สี่สี่ เนี่ย หมายถึงว่าตอนนี้นะคะ เทพเทวาหรือองค์เทพกำลังอยู่รอบๆตัวคุณเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังคุ้มครองตัวคุณอยู่ ให้คุณนะคะ มุ่งหน้าและทำสิ่งนั้นต่อไปและคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ
พร้อมจะเปิดรับคำแนะนำจากนางฟ้าของคุณแล้วหรือยังคะ เริ่มต้นวันนี้ค่ะ กับถอดรหัสตัวเลขศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณนุ่นนี่มี E-BOOK กับ AUDIO BOOK ราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าถ้าสนใจเป็น Angel Number Cards ค่ะ ก็จะมีคอร์สวิธีอ่านไพ่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่พิเศษสุดๆนะคะ ถ้าเกิดว่ารับทั้งสองชุดจะอยู่ที่ราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สามารถที่จะกดที่ตะกร้านะคะ หรือว่าทักเข้ามาที่ แอท mutelugy ค่ะ อย่าปล่อยให้ข้อความจากจักรวาลผ่านไปโดยไม่ได้รับคำตอบค่ะ ค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ กับช่องของครูนุ่นนี่ เพราะคุณมีพลังในการสร้างปาฏิหาริย์ทุกๆวันค่ะ